สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติกาญจน์ ศรีน้อย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอชะอวด วันนี้ทางห้องสมุดประชาชนอำเภอชะอวด มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ มาฝากน้องๆ หนูๆ ที่อยู่ทางบ้าน จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น ขอเชิญพบกับคุณครูพี่อองและคุณครูพี่แป้งได้เลยค่ะ
ดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอชะอวดมีกิจกรรมดีๆมามอบให้กับน้องๆนะคะในยุคโควิดนะคะน้องๆหลายคนอยู่บ้านนะคะเป็นไงบ้างคะเรียนออนไลน์กัน นะคะเดี๋ยววันนี้มาฟังนิทานออนไลน์วันนี้พบกับคุณครูพี่อองและคุณครูพี่แป้งนะคะค่ะคุณครูพี่อองนะคะเป็นครูกศนตำบลชะอวดค่ะ
นะคะส่วนครูพี่แป้งนะคะก็เป็นครูกศนตำบลเกาะขันนะคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูนะคะ นะคะใต้ต้นไม้ใหญ่อันร่มรื่นนะคะมีราชสีห์กำลังนอนหลับอยู่อย่างสุขอุรา เจ้าหนูน้อยเคราะห์ร้ายเดินผ่านราชสีห์ไปอย่างสบายอารมณ์ ทันใดนั้นราชสีห์ก็ตื่นขึ้นมาพอดีจึงตะครุบเจ้าหนูน้อยไว้ในอุ้งเท้าและจับเจ้าเหยื่อตัวน้อยที่กำลังจะหย่อนลงปาก นะคะช้าก่อนท่านราชสีห์ให้โอกาสฉันสักครั้งฉันจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลยและฉันจะตอบแทนคุณของท่านสักวันเจ้าหนูน้อยอ้อนวอน ราชสีห์หัวเราะเยาะที่เจ้าหนูตัวน้อยอาจหาญมาบอกว่าจะช่วยเขาซึ่งเป็นเจ้าป่า ถึงกระนั้นก็ยอมปล่อยเจ้าหนูน้อยไปโดยดี นะคะวันหนึ่งราชสีห์พลาดพลั้งติดบ่วงของนายพรานที่ดักล่อไว้ ราชสีห์ ระหว่างที่นายพรานไปหารถมาลากราชสีห์กลับบ้าน เจ้าหนูน้อยก็ปรากฏตัวขึ้นมา วิ่งตรงไปที่ราชสีห์ซึ่งนอนคุดคู้อยู่ในกับดัก เจ้าหนูแทะเชือกรอบบ่วงนั้นทีละเส้นทีละเส้นจนขาดทั้งหมด นะคะในที่สุดราชสีห์ก็หลุดออกมาได้ นี่ไงล่ะหนูอย่างฉันก็สามารถช่วยชีวิตราชสีห์อย่างท่านได้ นะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูถูกคนที่ด้อยกว่าบางครั้งเขาอาจจะช่วยเหลือเพื่อนที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังนิทานจากครูพี่อองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ 5 คำ และก็ภาษาจีน 5 คำกับครูพี่แป้งนะคะเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่านะคะคำแรกสิงโตนะคะสิงโตภาษาอังกฤษก็คือ lion Lion นะคะ ภาษาจีนก็คือชื่อจื่อ ชื่อจื่อนะคะคำที่สองนะคะ พระเอกของเรื่องก็คือหนู หนู หนูภาษาอังกฤษก็คือ mouse mouse ภาษาจีนก็คือเหลาชูเหลาชูนะคะคำที่สามนายพราน นายพรานภาษาอังกฤษก็คือ hunter hunter ภาษาจีนเลี่ยเหริน เลี่ยเหรินนะคะมาคำที่สี่เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยนี่ก็คือหนูตัวเล็กนะคะ ก็คือคำว่า little little ต่อไปภาษาจีนก็คือเซียว เสี่ยวนะคะ เอามาคำสุดท้ายคำที่ 5คำว่าช่วยเหลือ ช่วยเหลือภาษาอังกฤษก็คือ help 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 me ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ภาษาจีนก็คือปัง ปังนะคะ ครบทั้ง 5 คำทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยนะคะคุณพี่ออมใครสงสัยหรือว่าอยากเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมก็จะสามารถติดต่อสอบถามมาทางกศน.อำเภอชะอวดได้นะคะ และในวันนี้ค่ะเราสองคนก็ขอขอบคุณท่านผอ.จินตนาสังแก้วผอ.กศน.อำเภอชะอวดบรรณารักษ์นะคะสุดสวยของเราที่เปิดโอกาสให้เราทั้งสองคนได้มาเล่านิทานได้มาสอนน้องๆเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ติดตามกันดูอีกว่าคลิปหน้าจะเป็น
เรื่องอะไรเนาะ
ใค รจะมาเล่านิทานให้ฟัง
ใช่
เพราะว่ากศน.อำเภอชะอวดของเราเนี่ย บุคลากรเยอะแยะอาจจะเป็นท่านผอ.เองนะคะ
เยอะนะคะ
หรือว่าบรรณารักษ์มาเล่าให้ฟังนะคะ คอยติดตามสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดี